วันนี้มากับ Hok นะครับผมแปลกตาหน่อยอยู่กับ Marco Polo นะครับหรือ Marco Polo มันเป็นตัวละครคล้ายๆไฮยาเตะหรือว่าใช่ไฮยาเตะเลยนะครับแต่ปกติของเซิร์ฟเนี่ยผมจะเห็นเขาเล่นเป็นสาย แรงซะส่วนใหญ่ไม่มีของเป็นของกันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาบิวแบบเป็นของไทยบ้างดีกว่านะครับมีเพื่อนขอไปตั้งแต่นานแล้วแต่ก็เลิกทำไปแล้วสำหรับ Hok มาครับนี่ผมจะขึ้นรูปเปรียบเทียบเลยนะว่าของ Hok กับของ RV นะครับว่า มัน เป็นยังไง ขึ้นตรงกันเลยนะ ไม่มีสลับนะข้างบนข้างล่าง เทียบกันได้เลยครับ นี่เหมือนทาน่ามั้งไม่รู้ ผมมาถือค้อนอะน่าจะทาน่า ที่มาอยู่ประมาณ rank Gold อยู่เลยนะครับเพิ่งกลับมาเล่น โอ้โห ท่าอะไรครับน่ะ แรงจัด เป็น spell Purify นะครับหรือว่าเพื่อนอยากได้ flicker ก็จัดไปครับมันน่าจะเป็นแฟลชมั้งชื่อว่าแฟลชสำหรับ Hok นะครับ อยากรู้ยังไงว่าดาวน์โหลดยังไงครับผมเคยทำไว้อยู่นะในช่อง แต่เป็นของ iOS นะเพื่อนๆของ Android ก็มีนะครับของ Android ก็มีของ Android น่าจะง่ายกว่าเยอะเลย
Retreat!
Retreat ของ iOS มันต้องมุดไงมุดอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ละ เด็ดนี่ไงนี่ไงกด Purify มาล้างก่อนครับ เอาฮิวไป
Our future is shaped
อะไรใครแบบ rank Gold อะไรอย่างเงี้ย มาดูกันว่า มันจะตึงเหมือนที่ไทยไหม rank Gold ไม่ค่อยตึงครับมันจะมี smurf rank Gold มันจะมี smurf ของไทยนะครับ จำไม่ได้แล้วว่าตึงไม่ตึง แต่ก็เล่นกันเป็นงานอยู่นะ แบบใช้สกงใช้ skill อันนะอันนี้มั่วนะครับเนี่ย มั่วแล้วโดนกูลำนะครับเนี่ยตูกูลำนะครับเนี่ย โดนกูรำ อันแรกก็รองเท้าตีไวเนาะ นี่ไงตี ชิ้นแรกมันจะเป็นคล้ายๆทารอนก่อนเลยนะเพื่อนๆขึ้นไว้ก่อนเลย ก็เอามาตีพวก 8% เนี่ย มันค่ามันคล้ายๆกันเลยแต่ว่าของ Hok อ่ะมันไม่มีพลังแฝงใช่ไหมเพื่อนๆพวก เบสพื้นฐานของมันอ่ะมันก็จะเพิ่มขึ้นมากกว่าสมมติว่าเกาะไฟอย่าง Hok อะไรเงี้ยมีตัดเลือดด้วยนะครับ มันไม่มีพลังแฝงไง มีแค่ rune นะครับ rune กับ item เท่านั้น แล้วก็คลิปยิงไม่ทะลุนะครับเพิ่งสังเกตว่าคลิปยิงไม่ทะลุ อะไรอ่ะ มีเหมือนกันนะเพื่อนๆ สำหรับฮาคิสังเกตของไฮยาเตะนะครับเมื่อกี้มันมีวงรอบๆขึ้นเลยผมเข้าใกล้ย่านี่เกือบตายครับเกือบโดนเตาะ หรือว่าเกือบโดนเตาะ ออกมาก่อนเลย skill ไกลจังพรีเซนเตอร์เลยไม่ใช่เหรอที่อยู่หน้าไอคอนเกมเลย ไม่ใช่ไอคอนกรุ๊ปนะอย่ามาเรียกผมบอสด้วย กูกลัวพี่หนุ่ม <laughs> จะมาเรียกผมบอสด้วย อ้าวโดนตันโอ้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้ว ulti ไปแล้วด้วย ชื่อหญิงปะวะ ตัวนี้จำชื่อไม่ได้แล้วเพิ่งกลับมาเล่น ช้างมันปลาครับ ช้างมันปลา วิ มันแข็งเหมือนไอ้นี่เลยเมดูซ่า กูสวน โอ้ยติดขี้ข่าวด้วย rune คล้ายๆกับ rune ของที่ไทยเลยนะครับ Awake Spirit Dragon Claw มันก็จะมีคีใช่ไหมอันผมออกทารอนก่อนมันก็จะไม่มีคีเดี๋ยวตีธรรมดาหรือว่า skill อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีคีจาก rune นะครับ บางที item มันสามารถดูดเลือดด้วยนะครับ ของ HOK ไม่มีพลังแฝงมันจะ มีค่าเพิ่มเติมมาให้นะก็ดีเหมือนกัน ก็โกงเลย ถ้าใครเล่น RV นี่ไม่โกงเลย เช็คอ่ะ เวเห็นได้ไงครับเนี่ยโปรหรือเปล่า โปรหรือเปล่าครับเนี่ย ขอละกันโอ้ โอ้ สี่ตัวเลยอ่ะ สู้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 เอ้ยขึ้นหัวผมขึ้นหัวผมขึ้นหัวผมอายะ ขึ้นหัวขึ้นหัวผม นี่กูหลบมาซ้ายหญิง หญิงกูโดนกูยิงเนี่ยหญิงโดนกูยิง อ้าว ไออาเซโซอะไรเนี่ยมันชื่ออะไรอาเซโซไปไหนวะ ก็เริ่มมี damage ขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้เป็น lane Dark ด้วยนะเพื่อนๆ lane Dark Slayer แต่ว่าเอาเฮเตะ แบบว่าเป็น offlane คุณลำนี่เคลสเลยเคลสเมืองไทย ปลาหมึกย่างร่วงไปแล้วครับ ขอยิงแล้วกันจังหวะนี้โอ้หนึ่งนัด หนึ่งนัดเท่านั้น โอเค แม่ ไปไหนก็มีแต่คนรัก ปึ๊บต่อไปเราจะขึ้นเป็นฟอร์สเคปนะครับฟอร์สเคปแต่ว่าชื่อของใน HOK มันชื่อฟอสกานะครับฟอสกาก็จำง่ายมีฟอสเหมือนกัน
It's a place of poetry and dreams.
ชุบชุบชุบนี่นะครับได้มาแล้วฟอสกา รอดักครับ
I got your back.
วิ โอ้ไม่อยู่พุ่มหน้า ขึ้นหัวขึ้นหัว
Showtime!
เล่นเป็นด้วยนะครับอาญาแบบว่าขึ้นลงขึ้นลงให้เกราะมันเพิ่มนะ
Retreat!
หลบมาโอ้โหโอ้โหบาลาไทยอีกแล้ว เอาโดนกูลำเลยโดนกูลำสวนนี่ครับจังหวะนี้สวนแล้ว เฮ้ยคอนไปไหนวะ
Enemy unstoppable!
เฮ้ยมันผู้ชายเหรอ
An ally has been slain!
ครับ
Enemy double kill! Your team has destroyed a turret.
ตัวมันมุสายได้เลยเหรอวะ แหมาขึ้นหัวฉัน ขึ้นหัวฉัน โอ้เต็มแล้วโอ้ตรงนี้ตีเยอะจังเลยออฟเลน กูลำเลยแล้วกัน ดึงก่อนครับดึงก่อน อุ้ยอีกมันเม้มแต่ผมว่ะ อีกกระบอกนี่ ตายแล้ว อาญากูตายไหมอ๋อขึ้นหัวเพื่อนอยู่ครับ สบายสบาย มาที่ป้อมกลางกันดีกว่าครับ
Tyrant have been enhanced. Cannons moving out.
ต่อมาเราจะขึ้น เป็นสลิงสติงนะครับ
Your team has destroyed a turret.
Our future is shaped by our
อ้าวตายตายตายโอ้
An ally has been slain.
กระเด็นออกมาเลยก็ไม่มีคลิป ต้องมีเพื่อนแทงให้เอาตายเนี่ย โดนกูลำทาร่าล่วง จบไปไม่ต้องลงซ้ายแล้ว
Has been slain.
ไปดีกว่า ครับ
The world is more than just the mundane.
ปึ๊บ ปึ๊บ
It's a place of poetry.
จริงๆจะฟาร์มตรงนี้ก็ได้หรือว่าอยากกลับบ้านก็ได้ครับแล้วแต่
Assemble!
ผมอยากรู้ว่าแรงสูงๆเขาเล่นจะโหดปะวะเกมนี้ก็น่าจะ เถื่อนเหมือนอาวีแหละ
Enemy legendary!
ชิบหายเอ้า หญิง
Enemy double kill!
โอ้ยกูเบื่อหญิงว่ะ
Dreams.
หญิงมันอ้าวเอ้ย อุ้ยโลกเลยโลกเลยจังหวะนี้ มาสามไม่กลัวครับเราก็มีสามเหมือนกันเอาดิ carry ขึ้นหน้าดิ carry ขึ้นหน้าให้ Hok มันได้ประจักษ์ว่าของ RV มันก็ดีเหมือนกันไอเทม RV มันก็ดีเหมือนกัน
An ally has been slain.
จะออกเป็นฟอร์สเคปนะครับฟอร์สเคปแล้วก็ชิ้นสุดท้ายผมคิดว่าน่าจะเป็นไกอานะ ผมหาทอยไม่เจอครับ ที่แบบข้อเปรียบเทียบ จากไอเทมนี้ผมหาทอยไม่เจอก็เอาไกอา standard ไปครับ แล้วกันเวท ไม่มีใครให้ทำอะไรเลยวะ ไม่มีละ มีละ มีละโอ้ โอ้ดีนะเกาะเราเยอะครับจริงๆนี่ปั่นแรงนะ นี่โดนแต่ต้นเกมเราครึ่งหลอดเลยเนี่ย ด้วยตัวเราก็ถึกอยู่แหละตัวเราก็มีของเหมือนกันเฮ้ย ถึกตรงไหนวะเนี่ย กูถึกหรือเขาแรงครับเนี่ย
An ally has been slain.
เอ้ยกูบาหรือ เขาแรงครับเนี่ย เดี๋ยวตามมาดิครับ ดึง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 หญิงอ่ะ
Your team has destroyed a turret.
เอาเยอะนะหญิง มันมีคำว่าถอย no คำว่า retreat I don't know I don't stand retreat bro โดนกูดิหญิง อีหญิงได้หลายทีแล้วเมมกูจัด มีเกราะครับไอทีเหลือนี่คือเกราะนะ ถ้าเป็น RV จะเป็นสีขาวนะครับ
An ally has been slain.
อุ้ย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 เชี่ยโทษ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  ขอโทษได้ไหมล่ะโดนกูที่อาเซโซ ชื่ออะไรก็ไม่รู้ไอเหี่ยวนี่แหละ โดนกูที่
Our future is shaped by our desires.
เหี่ยว จำได้ผมเคยเล่นอยู่แต่ผมชอบอยู่ครับมันกระโดดขึ้นไปจริงกระโดดกลางขึ้นไปกลางอากาศเลย
Turret.
คุณนึกว่าโง่คุณ ไปดีกว่าในจังหวะนี้ให้เพื่อนตีป้อมขวาไปเราไปเอาปั๊บแดงดีกว่าครับตรงนี้เราจะขึ้นเป็น ของสเชียเน่ ชีเรกเดเซโบ โอเค ตามนี้ครับที่เซตมาเลย เดคริได้แล้วเหลือ ไกอาร์สแตนดาร์ดนะครับ เหมือนของตันแล้วก็เหลือของกันอีกชิ้นหนึ่งของกันเวทอีกสักชิ้นหนึ่ง มันหลบเลยเอ้าชิบหายแล้วว่าวคู่ วู้เข้า บินกูยิงอะอะไรของบินกูยิง
An ally has been slain.
ยังอยู่ครับ
An enemy has been slain.
ยังอยู่ ครับสไลด์มาด้านนี้ ขายแล้วเอ้าชิกูติด ไอ้ไงกูติดแท่น คนติดแท่น คนติดทำอันนี้คนติดแท่น
Your team has destroyed a turret.
แต่ damage ไม่ค่อยถึงใจเลยว่ะ แบบไม่ค่อยขี้แรงเลย
Our future
อย่างนี้นะครับบางในบางจังหวะก็
is shaped by our desire.
เล่นใน offlane เนี่ยเป็น carry มันไม่ค่อยมีใครช่วยอยู่แล้ว เอาเซตนี้ก็ดีละ ไปเรากลับกันดีกว่าครับเดี๋ยวเรามาอีกที ได้แล้วนะครับผมไอ้ Guardian อะไรเงี้ย Long Night Guardian นะครับนั่นคือ ไกอาร์ standard
Your turret has been destroyed.
item คลิกใหญ่นะครับเพิ่งอ่านมา Eternity Blade เอาหญิง
Been destroyed.
หญิงมือไล่หญิง หญิงมือแล้วนะหญิง
Enemy.
ถ้าเป็นเกาะเกิดใน RV ก็จะเป็น
Trip.
Blade of Eternity เอ้ย ใช่ป่าวะ จำไม่ได้แล้ว <laughs> เล่นต่อเกมแล้วไม่งงเลยครับ อะไร of Eternity สักอย่างเลยแหละ ช่างมันนะ พูดบ่อยๆเดี๋ยวก็จำได้เองผมก็เพิ่งกลับมาเล่นนะ ต้องพูดบ่อยๆหน่อยครับ ไม่จำไม่ได้ เอาเด้ เอาเด้ แองเจล่า แองเจล่านาตาย่าครับแองเจล่าคือนาตาย่าใน RV ตายแล้วโดนกูอ้าวล่วง กูแล้วกูจูไง โดน Marco Polo กูจูไงนี่โดนกูจูไป2โดนกูจูไป3เป็นยังไงล่ะ Marco Polo ไมเคิลแจ็คสัน เรียบร้อยหญิงล่วงเหมือนกันครับ ไปเราจบเกมนี้กันดีกว่าไม่เข้ามาชิมเซิร์ฟครับ HOK อะ ลืม ทะลุคลิปไม่ได้ <laughs> โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ถ้ามีโอกาสก็จะกลับมาเล่นแล้วกันเนาะเกมก็สนุกเหมือนกันนะครับภาพก็ดีอะไรก็ดีนะครับเพราะว่า มันคล้ายๆกันนะครับสนุกสนุกก็ถ้าใครชอบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม เห็นเลนออฟเลนนะ เลนแค่เลนมันจะมีอีกตัวนะนี่แล้วอะไรผมเอาไฮเตะมาโคตรเฟี้ยว